ทำลายซี่ ซี่ทำลายลูก ครับ อยู่นะฮะมาดูพาพามาดูอะไรนะฮะ กำลังจะถ่ายน้ำนะฮะ ตกใจแล้วมันคืออะไร ลูซี่เป็นไข่ในน้ำ เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเคยเจอนะว่า เป็ดไข่ในน้ำ เราไม่ดูแลฮะทำไมให้ลูซี่ มาไข่ในน้ำมาลูกอืม ฮัลโหล แม่ แม่ลูซี่มันไข่ในน้ำเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยในน้ำในน้ำมีไข่อยู่ใบไง
งั้นก็เพิ่งไข่สิ
ไข่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็ไข่วันนี้แหละ ก็วันก็สี่แล้วจริงที่จะไปเก็บล้างอยู่ยังไม่เจอเลย
เนี่ย เออ เนี่ยอยู่จะจะปล่อยน้ำนะจะถ่ายน้ำเจอไข่อยู่ในอยู่น้ำใบหนึ่ง
อย่างที่ไปเขาไปรู้เลยเขาไม่เห็นนี่แสดง
อืมอ่ะโหลตูมโหลตูมเลยตูมไหมลูก ตูมเร็วตูมเร็วตูมตูมก่อนเร็ว ตูมเร็ว ตูมเนี่ยตูมตูมเร็วตูมตูมเร็วตูมตูมเร็ว ตูมตูมสิลูกตูมเร็วโหลตูมมาโหลตูมเร็ว ไม่ตูมอ่ะอ๋อ โหลตูมเร็วโหลตูมมาตูมตูมตูมดีกว่าตูมเร็วตูมเร็วมาตูมมามาหาพ่อมาเร็วตูมมาตูมเออมาอืมเก็บไข่ให้ด้วยเก็บไข่ให้ด้วย เก็บไข่ให้ด้วยอ๋อน้ำขุ่นน้ำขุ่น อาจจะถ่ายน้ำก่อนถ่ายน้ำก่อน เซ่ ไข่ในน้ำโอ้โห แสบเฮ้ย